ทองลงแต่ยังยืนสูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์หวังเฟดจะยืดเวลาลดสินทรัพย์ อินเวสติ้ง ดอท คอม ราคาทองคำร่วงลงในเช้าวันนี้แต่ยังคงเหนือระดับ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ความหวังยังเพิ่มขึ้นด้วยว่าเฟดอาจชะลอการลดสินทรัพย์ตามแผนเดิมอันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องของโควิด สัญญาซื้อขายล่วงหน้าทองคำขยับลง ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งพันแปดร้อยสามดอลลาร์ยี่สิบห้าเซนต์เมื่อเวลา ศูนย์นาฬิกาสิบสองนาที อี ที สี่นาฬิกาสิบสองนาที จี เอ็ม ที หลังจากเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงก่อนหน้าขณะที่ดอลลาร์ขยับขึ้นในวันนี้หลังจากร่วงลงประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ในวันก่อนหน้า ข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐล่าสุดที่เผยแพร่เมื่อวันจันทร์มีหลากหลาย โดยยอดขายบ้านมือสองสูงกว่าที่คาดการไว้ที่ ห้าจุดเก้าเก้า ล้านยูนิตในเดือนกรกฎาคมอย่างไรก็ตามดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิต ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อจากสถาบันมาร์กิตและดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการของเดือนสิงหาคมเท่ากับ หกสิบเอ็ดจุดสอง ห้าสิบห้าจุดสี่ และ ห้าสิบเก้าจุดห้า ตามลำดับ ข้อมูลเศรษฐกิจเพิ่มเติมที่จะเปิดเผย ได้แก่ จี ดี พี สำหรับไตรมาสที่สองในวันพฤหัสบดี และดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล ควบคู่ไปกับยอดรายได้และยอดการใช้จ่ายในวันศุกร์ ในขณะเดียวกันนักลงทุนมองไปที่งานสัมมนาที่เมืองแจ็คสันโฮลประจำปีของเฟดซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก สคควาย ถึง ยี่สิบแปด สคควาย ซึ่งคาดว่าจะให้เบาะแสสำหรับขั้นตอนต่อไปเกี่ยวกับการลดสินทรัพย์และการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ธนาคารแห่งประเทศเกาหลีจะประกาศการตัดสินใจด้านนโยบายในวันพฤหัสบดีนี้ด้วยเช่นกัน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust พี จี แอล ดี กล่าวว่าการถือครองทองคำของบริษัทลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หนึ่งพันหกจุดหกหก ตันในวันจันทร์จาก หนึ่งพันสิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง ตันในวันศุกร์ ทางด้านโลหะมีค่าอื่นๆราคาแร่เงินลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ทองคำขาวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ และพาลาเดียมทรงตัวที่ สองพันสี่ร้อยหนึ่งดอลลาร์สิบสามเซนต์หลังจากขยับขึ้น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงก่อนหน้า